สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเรามาพบกันอีกเช่นเคยกับการรีวิวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Aston ค่ะ และแน่นอนค่ะ คุณกำลังอยู่กับส้มโอนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Aston ค่ะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะ เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนี้เอง นั่นก็คือตัวนี้เลย Aston Luxury S ค่ะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะมีจุดเด่นมากๆในเรื่องของการถ่ายภาพค่ะ เพราะว่าอะไรนั้นหรอ เพราะว่าเจ้าตัวนี้นะคะมีกล้องหลังความละเอียดสูงถึง สิบหก ล้านพิกเซลกันเลยทีเดียว และมีกล้องหน้าความละเอียดสูงถึง สิบสาม ล้านพิกเซลเลยนะคะ โดยเราต้องให้คำนิยามสุด Exclusive ของเจ้ากล้องรุ่นนี้ นั่นก็คือ Fingerprint Selfie ย้อนวัยสาวด้วยกล้องหน้า สิบสาม ล้านค่ะถึงแม้ว่าเจ้าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้จะมีความละเอียดกล้องสูงมากๆ แต่ว่าราคาของเขาไม่ได้สูงอย่างที่คิดนะคะ เพราะว่าเราเปิดตัวเพียง สี่พัน ต้นๆเท่านั้นเอง เมื่อเทียบกับสมาร์ทโฟนรุ่นอื่นในราคาเดียวกัน จะคุ้มค่าแค่ไหน เราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ด้านบอดี้และดีไซน์ของ Aston Luxury S ให้ความหรูหรามากค่ะ เหมือนกับสมาร์ทโฟนในระดับเรือธงหลักหมื่นเลย เหมาะสำหรับคนที่มีงบไม่สูง แต่อยากได้เครื่องที่ดูพรีเมียม บอดี้โลหะ งานประกอบแน่นหนา มีให้เลือกทั้งสองสี สีดำ Classic Black และ Metallic Gold ค่ะ มาดูกันที่จุดเด่นที่ส้มโอบอกไปเมื่อตอนต้นกันดีกว่าค่ะ สำหรับกล้องหลังของ Aston Luxury S ที่มีความละเอียดสูงถึง สิบหก ล้านพิกเซล มาพร้อมกับแฟลช แอล อี ดี และระบบถ่ายภาพแบบ Auto Focus และมีโหมด เอช ดี อาร์ โหมด Panorama โหมดกลางคืน โหมดงานเลี้ยง และโหมด Portrait ค่ะ ต้องบอกว่ากล้องถ่ายภาพของ Aston Luxury S นั้นไม่ได้ธรรมดาทีเดียวเลยค่ะ เพราะว่าภาพที่ได้ออกมานั้นมีความสวยคมชัด และมีสีที่เป็นธรรมชาติอย่างมากค่ะ ไปดูภาพตัดสินได้จากคลิปเลยค่ะ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของกล้องหน้า Aston Luxury S ที่มีความละเอียดสูงถึง สิบสาม ล้านพิกเซล สามารถถ่ายเซลฟี่ได้ง่ายๆ เพียงแต่ที่ปุ่มสแกนนิ้วด้านหลัง และโหมดที่น่าถูกใจสาวๆ ที่ชอบเซลฟี่นั่นก็คือ โหมดหน้าสวยหรือ Face Beauty ที่จะเปลี่ยนหน้าสิวเป็นหน้าสวยให้ทันที โดยจะปรับเพิ่มความเนียนใสของใบหน้าให้โดยอัตโนมัติ ซึ่งส้มโอได้ถ่ายรูปเปรียบเทียบกล้องหน้าระหว่างมือถือรุ่นอื่นในราคาเดียวกันกับ Aston Luxury S มาเปรียบเทียบให้ดูค่ะ คุณผู้ชมคงจะเห็นความแตกต่างแล้วนะคะ ภาพจากกล้อง Aston Luxury S ให้ภาพที่สวยกว่า สว่างกว่า และเนียนกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีอีกหนึ่งความสามารถที่แตกต่างจากสมาร์ทโฟนรุ่นอื่นนะคะ ก็คือการถ่ายภาพโดยการใช้ท่าทางค่ะ อย่างแรกก็คือการชูสองนิ้วค่ะ หรือว่าการยิ้มเพียงอย่างเดียวค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ เราก็สามารถได้ภาพสวยๆ โดยไม่ต้องกดชัตเตอร์ให้เห็นแขนแล้วค่ะค่ะสำหรับตัวสแกนลายนิ้วมือนะคะ ฟีเจอร์ที่คิดว่าจะมีอยู่ในเฉพาะตัวท็อปของสมาร์ทโฟนเท่านั้น แต่ไม่จริงเลยค่ะ เพราะว่าใน Aston Luxury S ของเรานั้น ก็มีตัวสแกนลายนิ้วมือที่ทำได้อย่างรวดเร็วค่ะ และยังแตะเข้า home screen ได้ทันที ถึงแม้ว่าจะปิดหน้าจออยู่ และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังสามารถสแกนลายนิ้วมือเพื่อรับสายเรียกเข้าได้อีกด้วย และนอกจากนี้ยังถ่ายเซลฟี่ก็ได้เช่นกันค่ะ ในส่วนของประสิทธิภาพการประมวลผลก็นับว่าเร็วแรงไม่แพ้สมาร์ทโฟนที่มีระดับราคาที่ใกล้เคียงกันเลยค่ะ ซึ่งสามารถตอบโจทย์การใช้งานทุกรูปแบบได้อย่างดี ไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู Quad Core หกสิบสี่ บิต หน่วยความจำแรมขนาด สอง จิกะไบต์ หน่วยความจำภายในขนาด สิบหก จิกะไบต์ พร้อมพื้นที่จัดเก็บข้อมูลที่สามารถขยายได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกะไบต์ รองรับการใช้งานได้พร้อมกันทั้งสองซิมการ์ด รองรับการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่านระบบ โฟร์ จี แอล ที อี และขับเคลื่อนการทำงานด้วยระบบปฏิบัติการ Android หกจุดศูนย์ Marshmallow หน้าจอแสดงผลแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ความละเอียดระดับ เอช ดี ขนาด ห้า นิ้ว ครอบด้วยกระจก Gorilla Glass โฟร์ แบบ สองจุดห้า ดี Sensor View Flip Cover ที่พัฒนามาจากรุ่นก่อนหน้านี้ที่ทำได้เพียงแค่ สอง ฟีเจอร์เท่านั้นค่ะ แต่รุ่นนี้นะคะทำได้ถึง ห้า ฟีเจอร์ค่ะ ซึ่งมีรับสายโทรออกฟังเพลงอ่านข้อความและดูเวลาค่ะ Aston Luxury S สมาร์ทโฟนราคาเบาๆ แต่จุดขายชัดเจนนั่นก็คือกล้องถ่ายรูปนั่นเองค่ะ มีโหมดปรับผิวเนียน Face Beauty เอาไว้อวดเพื่อนๆในโซเชียลได้อย่างสนุกสนาน และยังมีสเปคเครื่องที่น่าใช้ รวมทั้งดูพรีเมียมอีกด้วยค่ะ แถมยังมีสแกนลายนิ้วมือแบบสัมผัสตรงทางด้านหลัง อย่างแม่นยำและรวดเร็วค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เรายังมีการรับประกันที่ยาวนานถึง หนึ่ง ปีเต็ม มีศูนย์บริการและบริการหลังการขายที่ได้รับรางวัลการบริการค่ะ และหากท่านใดที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ เรียกได้ว่าให้คุณอุ่นใจด้านการบริการ และคุณภาพในการใช้งาน เรียกได้ว่าครบจบในที่เดียวเลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจสามารถเข้ามาสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอสตันวัน ดอท เน็ต สำหรับวันนี้นะคะส้มโอขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ